สำหรับโครงการทหารพันธุ์ดีน่านนะคะก็เป็นโครงการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระราชทานพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนาโดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริดำเนินงานร่วมกับมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้กำลังพลของกองทัพมีความรู้ความสามารถในการปลูกผักปลอดภัยและมีคุณภาพได้มาตรฐานเพื่อบริโภคเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนหากเหลือจากการบริโภคก็สามารถจำหน่ายเป็นรายได้เสริมได้และก็สนองพระราชดำริผลิตเมล็ดพันธุ์ผักและพันธุ์ปศุสัตว์ที่ดีมีพอแจกจ่ายให้แก่เกษตรกรจังหวัดน่านและใกล้เคียงได้รับประโยชน์ซึ่งเดิมคือโครงการทหารพันธุ์ดีมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดและได้เปลี่ยนชื่อเป็นโครงการทหารพันธุ์ดีน่านระยะแรกนะคะใช้พื้นที่ว่างเปล่าบริเวณฐานปฏิบัติการแสงเพ็ญตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านจำนวนสี่สิบสองไร่ซึ่งปัจจุบันเพิ่มเป็นเจ็ดสิบสี่ไร่เศษนะคะและที่ปีที่ผ่านมาก็สามารถทำได้สำเร็จช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนอาหารได้เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็เป็นการช่วยเหลือตนเองช่วยเหลือประชาชนและใช้พื้นที่เขตทหารให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะช่วงนี้เราไปติดตามเสียงการให้สัมภาษณ์ของพลตรีรุษมนตรีจินเสนะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดกันค่ะ
สวัสดีครับ โครงการทหารพันธุ์ดีในพื้นที่จังหวัดน่านนั้นได้ดำเนินการตามแนวทางของสมเด็จพระกนิษฐาราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งพระองค์ท่านทรงตั้งพระทัยเป็นอย่างยิ่ง ที่จะช่วยเหลือ เกษตรกรผู้ยากไร้ผู้ยากจน ในพื้นที่จังหวัดน่านและทั้งประเทศ ในการที่มีอาหารปลอดภัยยั่งยืนตลอดไป ซึ่งการดำเนินการโครงการดังกล่าวนั้นเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมาในพื้นที่ เจ็ดสิบสี่ ไร่เศษ ซึ่งดำเนินการโดยหน่วยทหารจำนวน สาม หน่วย ประกอบไปด้วยมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด กรมทหารพรานที่ สามสิบสอง กองพันทหารม้าที่ สิบ ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความมุ่งประสงค์ที่จะให้โครงการทหารพันธุ์ดีนั้นเป็นฐานการเรียนรู้ในเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อที่ให้ประชาชน เยาวชน และทหารกองประจำการได้เข้ามาเรียนรู้ โดยแบ่งออกเป็นสามด้านหลักๆดังนี้ หนึ่ง ด้านการเกษตรนั้นได้ดำเนินการปลูกผักปลอดภัย แยกปลูกเป็นผักกลางมุ้ง และปลูกผักในที่โล่งที่แจ้งซึ่งการปลูกผักนั้นจะปลูกผักตามฤดูกาล เราได้ดำเนินการปลูกผักเพื่อนำผักที่มีคุณภาพปลอดสารพิษออกมาจำหน่ายให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่าน และส่งให้กับโรงเลี้ยงทหารให้ทหารมีบริโภคได้อย่างเพียงพอ และในสถานการณ์ปัจจุบันสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นทางหน่วยทหารในพื้นที่ทั้งหมดได้นำผักปลอดภัยคือผักปลอดสารพิษออกนำเล่ขายลักษณะของรถพุ่มพวงออกไปตามชุมชนต่างๆทุกจุดสร้างความยินดีปรีดาให้กับประชาชนพื้นที่จังหวัดน่านเป็นอย่างยิ่งได้บริโภคผักที่ปลอดภัยราคาถูกและมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ได้ดำเนินการโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทานสำหรับเพื่อจะทรงเก็บเมล็ดพันธุ์ดังกล่าวเพื่อพระราชทานให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่านและพื้นที่ทั่วประเทศเนื่องด้วยทรงมีสายพระเนตรอันยาวไกลที่มองเห็นว่าหากเกิดภัยพิบัติในทุกด้านไม่ว่าดินถล่มน้ำท่วมต่างๆความมั่นคงด้านอาหารนั้นจะต้องเกิดขึ้นดังนั้นที่จังหวัดน่านนี้ได้เป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทานสร้างความยั่งยืนและปลอดภัยให้กับเกษตรกรเป็นอย่างยิ่งสำหรับด้านปศุสัตว์นั้นได้ดำเนินการเลี้ยงเป็ดพันธุ์บางปะกงจำนวน ห้าพัน ตัวโดยมุ่งหวังว่าจะผลิตไข่เป็ดออกจำหน่ายในราคาถูกให้กับประชาชนชาวจังหวัดน่านอีกทั้งจะเป็นศูนย์เพาะพันธุ์เป็ดสำหรับแจกจ่ายให้กับโรงเรียนต้นแบบและประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่านซึ่งในขณะนี้ได้ตั้งเป้าในปีนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะผลิตลูกเป็ดออกแจกจ่ายจำนวน หนึ่งหมื่น ตัว ด้านการประมงนั้นได้ดำเนินการเลี้ยงปลานิลเพาะพันธุ์ปลานิลซึ่งเป็นปลาที่ชาวจังหวัดน่านนิยมรับประทานและเพาะพันธุ์กบนากบจานสำหรับแจกจ่ายให้กับประชาชนโดยทั่วไปโดยมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด นั้นจะเป็นศูนย์เพาะพันธุ์ปลานิลพระราชทานและศูนย์เพาะกบพระราชทานสำหรับสมเด็จพระเทพจะทรงพระราชทานไปยังโรงเรียนต้นแบบและประชาชนทั่วไป การดำเนินการในส่วนของโครงการทหารพอดีนั้นได้รับความร่วมมือจากมูลนิธิชัยพัฒนาและกองทัพบกภายใต้แนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อให้เกิดความมั่นคงปลอดภัยยั่งยืนทางด้านการอาหารแก่ชาวน่านและประเทศไทยโดยทั่วกันโดยปีนี้ขึ้นปีที่สี่อยู่ในขั้นการขยายผลออกไปสู่โรงเรียนต้นแบบเพื่อเป็นอาหารกลางวันให้กับน้องๆนักเรียนที่อยู่ห่างไกลได้มีอาหารกลางวันบริโภคอย่างเพียงพอ และจะเป็นปีที่ขยายผลออกชุมชนเพื่อขยายผลเศรษฐกิจพอเพียงและแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นไปครับ